นักศึกษาเข้าไปที่แอป Classroom นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเจอเครื่องหมายบวกขวามือให้คลิกเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ เมื่อเข้าร่วมชั้นเรียนแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้นักศึกษาใส่รหัสชั้นเรียนนะคะ ที่ครูส่งให้ว่าตัวเองนั้นได้ลงทะเบียนวิชาอะไรไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ให้ใส่รหัสชั้นเรียน ตามรายวิชาที่ตัวเองได้ลงทะเบียนเอาไว้ เมื่อเข้าไปนะคะ นักศึกษาก็จะเจอทั้งใบงานและก็ใบความรู้นะคะ ทีนี้เราก็จะดูไปเรื่อยๆ อันดับแรกนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ใบงานครั้งที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็จะเข้าไปดูนะคะว่าใบงานครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะเห็นเป็นเอกสารสีฟ้าให้คลิกเข้าไป นักศึกษาเห็นสี่เหลี่ยมขวามือมีลูกศรไหมคะ ให้คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ อ่า นักศึกษาก็คลิกตรงที่เป็นดินสอขวามือด้านล่างนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะได้ทำการพิมพ์ชื่อนามสกุลได้นะคะ เราก็ทำการพิมพ์ชื่อนามสกุลและตำบลของตนเองให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อนักศึกษานะคะพิมพ์ชื่อนามสกุลและตำบลของตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าใบงานครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาถามคำถามว่าอะไร เราก็อ่านคำถามนะคะ ให้เรียบร้อย เราจะเห็นเครื่องหมายถูกซ้ายมือให้นักศึกษาคลิกเครื่องหมายถูกด้วยนะคะ แล้วก็กากบาทเพื่อออกจากใบงานนะคะ แล้วก็กลับนะคะ เพื่อที่จะไปดูคำตอบในใบความรู้ที่หนึ่งนะคะอ่ะเราเข้าไปที่ใบความรู้ที่หนึ่งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปที่ใบความรู้นะคะ ตรงเอกสารสีฟ้าอ่ะคลิกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกศรเหมือนเดิมขวามือนะคะ ก็จะขึ้นเป็นใบความรู้ที่หนึ่งเรื่องทวีปเอเชียขึ้นมา เราก็จะทำการคัดลอกนะคะคำตอบเมื่อเราทราบคำตอบแล้วเราสามารถคัดลอกออกมาได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะกดกากบาทนะคะ กดกลับนะคะอ่ากลับอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอาคำตอบไปใส่ในใบงานครั้งที่หนึ่งเข้าไปที่ใบงานครั้งที่หนึ่งได้เลยค่ะอ่าเข้าไปที่เอกสารสีฟ้าเหมือนเดิม ติ๊กที่สี่เหลี่ยมนะคะ ลูกศรเหมือนเดิมอ่าอย่าลืมนะคะ คลิกตรงที่เป็นรูปดินสอขวามือด้วย เราก็ทำการกดนะคะ แล้วก็วางคำตอบเข้าไปนะคะ จัดตัวหนังสืออ่าในคำตอบในใบงานให้เรียบร้อย อย่าลืมติ๊กถูกด้วยนะคะ เพื่อเซฟใบงานไว้นะคะ แล้วเราก็จะกลับไป ดูใบความรู้อีกนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบนะคะจำนวนข้อในใบงานที่หนึ่งนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการส่งนะคะ เราก็จะมีวิธีการส่งหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ การคัดลอกลิงก์ หรือว่าจะเป็นส่งสำเนาบันทึกเป็น หรือจะพิมพ์ออกมาก็ได้นะคะอ่าเราก็กดกลับไป ก็จะมีคำว่าส่งเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆอยู่ นักศึกษากดส่งอีกรอบหนึ่งนะคะอ่าเมื่อส่งใบงานเสร็จแล้วนะคะ ในระบบจะแจ้งว่าส่งงานแล้วนะคะ